สวัสดีคุณฟังทุกคนด้วยนะครับผม ขอต้อนรับคุณฟังทุกคนเข้าสู่รายการ The Ex Track Track พิเศษนอกเหนือเรื่องพูดคุย และวันนี้อยู่กับผมเพชรนพนันท์คนเดิมครับผม และอยู่กับแปะข้างๆนี้ที่ไม่มีไมค์คนเดิมเหมือนกันครับ ซึ่งมันก็จะอยู่เงียบๆแบบนั้นของมัน
ให้กูพูดอะไรอ่ะ
ไม่ก็ก็บอกก่อนไงว่าเอ้ย เผื่อคุณผู้ฟังสงสัยว่าเอ้ยทำไมวันนี้ไอ้แปะไม่มาอีกแล้วทำไมไอ้เพชรต้องมันต้องพูดคนเดียววะ อธิบายก่อนไง
อ่ะคิดถึงเสียงสวัสดีครับอ่ะโอเคนะ
ว่า อ่าอ่า มาแค่นี้ไม่ต้องพูดดีกว่า ครับและวันนี้เรามีเรื่องเล่าเหมือนเดิมครับผม เรื่องจะเป็นเกี่ยวกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่ เขาเล่าให้ฟังว่า เขาพบเจอเหตุการณ์นี้มาเมื่อเด็กๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หุย หุยเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนเด็กๆเนี่ย เขามีลุงคนหนึ่ง ซึ่งลุงเขาเนี่ยเป็นคนที่มีที่ดินน่ะ แล้วในจีนนะ การมีที่ดินแสดงว่าเป็นคนรวย เพราะว่ากว่าจะหาที่ดินมาได้แม่งยาก ยากมากๆ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เหมือนว่า ทางรัฐบาลจีน หรือแบบคนมีอำนาจในจีนอย่างเงี้ย เหมือนพยายามจะมาทวงที่ดินให้กลับไปเป็นแบบเหมือนของสาธารณะ ซึ่ง ตัวลุงเขาเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยไม่ยอมอ่ะไอ้เหี้ยที่ดินกู มึงจะเอาไปทำไมอ่ะเออเหี้ยมันเป็นของกูเออถ้ามึงจะเอามึงก็ต้องมาซื้อต่อดิมึงจะเอาไปฟรีๆได้ที่ไหนนะเออลุงเขาก็ไม่ยอม ลุงก็ ไม่ไม่ไม่ยังไงก็ไม่ขายยังไงก็แบบไม่ให้เว้ยที่ดินของกูอะเออ คนพวกนั้นก็ เหมือนไม่ลดละก็พยายามมาทุกวันมาแบบเฮ้ยมึงต้องให้ที่ดินนี้กับกูนะ กูจะทำที่ดินนี้เป็นสาธารณะ มาทุกวันมาทุกวัน แล้วลุงก็ปฏิเสธอย่างนี้ทุกวัน แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เหมือนลุงก็กำลังทำสวนอะไรตามปกติ แล้วอยู่ก็เหมือนมีใครก็ไม่รู้อะมาแบบ ทำร้ายร่างกายอะ ทุบตี เสร็จก็จับตัวไป เสร็จ พอลุงได้สติขึ้นมา ปรากฏว่า ลุงเนี่ย โดนจับอยู่ในเหมือนแบบ ที่ที่มันมืดมาก มีแมลงอะไรยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งลุงขยับตัวไม่ได้ เพราะว่ามือทั้งสองข้างเนี่ย โดนมัดขึงเอาไว้อยู่ทั้งสองข้างเลย ขยับมือไม่ได้ พอแบบชำเลืองมองสภาพร่างกายตัวเองอ่ะคือแบบห่อไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลย แล้วเสื้อเนี่ยก็โดนถอดทิ้งแบบโป๊อะร่างกายแบบโป๊อะเออโดนจับขังไว้อยู่ตรงนั้น แล้วก็มี มันอาจจะเหมือนฉากในหนังแต่แบบมันผมไม่ได้เล่าว่าแบบเอ้ยมันกี่วันอะไรประมาณนี้เพราะว่าในรายละเอียดเขาไม่ได้แจ้งไว้นะ ประมาณว่า ผ่านมาไม่กี่วันอะไรประมาณเนี้ย ก็มีคนเดินเข้ามา แล้วก็บอกว่า ถ้ามึงยกที่ดินให้พวกกูนะ กูก็จะปล่อยมึงไป แต่ถ้ามึงไม่ให้มึงก็อยู่อย่างนี้ไปจนมึงตายนะ แรกๆลุงก็ไม่ยอมลุงก็แบบ ขัดขืนนะก็เฮียมึงจับกูอ่ะมึงจะให้กูตายจริงกูก็ตายสุดท้ายที่ดินก็ไม่เป็นของพวกมึงอยู่ดีอะไรประมาณนี้ พอผ่านไปนานๆเข้าอ่ะ ลุงก็รู้สึกขาดอาหารขาดสารอาหารขาดน้ำ แบบ เหมือนใกล้จะตายละ แล้วเขาก็เข้ามาอีก ไงคิดดีๆยังว่าจะให้ไม่ให้ ลุงก็เหมือนแบบ เฮียหรือกูต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อนวะ แล้วกูค่อยแบบ เหมือนมาเฟียจีนอ่ะถ้านึกในมุมนึงแบบเฮียแล้วเดี๋ยวพอกูมีชีวิตกลับไปเหมือนเดิมนะแล้วกูจะทวงคืน ลุงก็ เออ เออเอาไปเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยมึงอยากได้อะไรมึงเอาไปเลย เสร็จ ไอ้พวกที่มันจับตัวมามันก็อ้าวโอเคเออถ้ามึงพูดอย่างนี้แต่แรกมันก็ง่ายมึงก็ไม่ต้องทรมานอะไรแบบนี้ดิ วันต่อมามันก็แบบคืนตัวลุงอะส่งกลับบ้าน ด้วยสภาพที่แบบบอบช้ำทั้งร่างกาย โอ้โหตัวเนื้อแบบโดนยุงกัดโดนแมลงอะไรกัดแบบทั่วร่างกาย สภาพอิดโรย พ่อของหุยเนี่ยก็ เข้ามาพี่พี่เป็นไรไหมพี่ เออ มันเกิดอะไรขึ้น ลุงเขาก็บอกกับพ่อว่า เออ น้องเดี๋ยวเราต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วนะ คือที่ดินแปลงนี้มัน มันไม่ใช่ของเราละ มันมันจับตัวไปคือแบบจะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เพราะแบบมันคนของรัฐบาลเป็นคนจับตัวไปสมัยก่อน เสร็จทีนี้ก็ คือตัวพ่อเนี่ย บ้านเขาอะจะอยู่ข้างๆกันเข้าใจไหมเออแล้วแบบว่า บ้านของลุงเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งนาแต่บ้านพ่อเนี่ยก็จะเป็นแบบบ้านเปล่าๆไม่ได้มีอะไร คือแบบเป็นครอบครัวมันติดๆกันบ้านติดๆหลังติดๆกันอะไรประมาณนี้ แล้วพ่อก็เลยบอกเออนั้น มาอาศัยอยู่บ้านผมก่อนก็ได้ให้แบบรักษาตัวอะไรให้เสร็จก่อนแล้วพี่จะเอายังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ ให้สภาพพี่กลับเป็นเหมือนเดิมก่อนเถอะ แต่แบบด้วยความที่ โดนทรมานโดนอะไรมาเยอะแบบทำให้แบบเหมือนร่างกายมันฟื้นฟูไม่ทัน ทำให้ตัวลุงเนี่ยได้เสียชีวิตไป อันนี้เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่แบบหุยยังไม่เกิดเลย จนหุยได้ถือกำเนิดบนโลกขึ้นมา อายุได้ประมาณแบบสิบเอ็ด สิบสองขวบก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านหลังเดิม ชุมชนหลังเดิม แล้วหุยก็ คิดเล่นกับเพื่อนเอ้ย เนี่ยสวนข้างๆบ้านเราเนี่ยเอ้ยน่าวิ่งเล่นนะ เห็นมีผลไม้อะไรพวกนี้ด้วยลองไปเด็ดกินไหมลองแอบแอบเข้าไปเพราะว่าปกติเขามีที่กั้นวันเนี้ยมีแบบพวกลุงๆอะไรพวกนี้มามาเป็นป่าไปแล้วเรารู้เวลาด้วยว่าลุงเขาจะมาเวลาไหนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราแอบเข้าไปไหมไปแบบหาอะไรกินกันไปวิ่งเล่นอะไรแถวๆนั้นกัน ด้วยความแบบ เด็กชนบทเป็นเด็กซนอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปแอบเข้าไปข้างในสวน เสร็จก็แอบเด็ดอะไรกินปุ๊บ กึบกึบ จนอยู่จนเย็นเลยวิ่งเล่นจนเย็นเลย จนเหมือนแบบเพื่อนที่แบบว่ามาด้วยกันนะก็กลับบ้านไปละ คุยก็นั่งกินเสร็จก็ ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าบ้านก็อยู่ข้างๆนี้ เลยไม่คิดว่า ไม่มีความจำเป็นต้องแบบรีบกลับอะไรขนาดนั้น ก็อีกสักผลแล้วกันนะกินงาบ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  เสร็จ ระหว่างจะเดินกลับ ระหว่างทางเนี่ยมันก็มีต้นผลไม้อะไรพวกนี้เต็มไปหมดใช่ไหมระหว่างทาง หุยก็เดินชมเดิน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  จนหุยเนี่ยไปสังเกตได้ ต้นหนึ่ง รู้สึกว่าเอ้ย มีใครอยู่บน ต้นไม้วะ เออเป็นเงาเงา ลองเงยหน้าขึ้นไปดูให้ชัดๆดิ เงยไปปั๊บสรุปว่า เป็นเงาของ ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ ดูแบบมีเลือดมี อะไรตามร่างกายอ่ะมีเลือดออกตามร่างกาย แล้วก็จ้องเขม็งมาที่ตัวหุยอยู่ เสร็จทีเนี้ยพอหุยด้วยความเป็นเด็กอะ เจออะไรแบบนั้นน่ะ ก็รีบวิ่งกลับบ้านเลยเพราะไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนแต่คือถ้าเจออย่างนั้นน่ะด้วยความเป็นเด็กคือต้องหนีต้องหนีไว้ก่อนวิ่งรีบวิ่งกลับบ้านเลย กลับบ้านไปถึงร้องไห้บอกพ่อพ่อ แล้วก็เล่าให้พ่อฟังว่าเอ้ยเนี่ยไปที่สวนมาเจออย่างงู้นเจออย่างนี้มา พ่อก็บอก ลูกแอบไปที่สวนมาเหรอ หุยก็บอกใช่ครับ แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยสวนเนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นของลุงแล้วก็เนี่ยเล่าเหตุการณ์ที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วพ่อก็เล่าเพิ่มเติมว่า จริงๆอ่ะที่ดินเนี่ย มัน ถูกขโมยไปโดยแบบผู้มีอำนาจเนี่ย หลายสิบปีแล้วนะ แต่ประเด็นคือพ่อก็งงเหมือนกันว่า ที่ดินเนี่ย มันไม่เคยเหมือนถูกพัฒนาเป็นอะไรเลย มันเป็นสวนยังไงมันก็ยังเป็นสวนอย่างนั้น ทั้งๆที่งงมากว่าแต่ก่อนน่ะ ลุงของลูกอ่ะ เล่าให้พ่อฟังว่า รัฐบาลน่ะมันจะเอาไปทำตึกอะไรบางอย่างอะไรของมันก็ไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยผ่านมาสิบกว่าปีแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วพ่อก็ได้ยินข่าวลือมาจากคนแถวๆนี้แหละว่าแบบ ใครก็ตามที่แบบว่าเหมือนกำลังจะไปยุ่งอะไรกับสวนเนี่ย มันจะเจออะไรบางอย่าง พ่อขอยกเหตุการณ์นึงแล้วกันว่าแบบ มันมีนั่นแหละ คน ที่มันทำร้ายร่างกายลุงสมัยก่อน พ่อก็ได้ข่าวว่า อยู่ๆคนคนนั้นนะก็โดนฆ่าทิ้งโดยเป็นปริศนา โดยใครฆ่าก็ไม่รู้ หรือรัฐบาลที่แต่ก่อน ที่เป็นคนที่จะมายึดที่ลุงเนี่ยอยู่ๆคะแนนเสียง จากประชาชนอะไรพวกเนี้ย ก็ลดหายไป โดยแบบงงๆอ่ะ เหมือนประมาณว่าแต่ก่อนใครที่เคยทำอะไรลุงไว้อ่ะ เหมือนแต่ละคนจะ ลดถอยอำนาจหรือแบบตกต่ำลงเรื่อยๆตกต่ำลงเรื่อยๆคือไม่เจริญเลย จากที่แบบว่าเอ้ยดูยึดที่แล้วมันจะดูแบบเจริญขึ้นดูแบบตัวเองมีอำนาจมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าแต่ละคนเนี่ย ไม่ตายก็ ลำบากแบบว่าจากมีอำนาจอยู่ๆก็กลายเป็นสามัญชนธรรมดา แล้วพ่อก็คิดว่า บางทีมันอาจจะเป็นเพราะ ลุงของลูกเนี่ยแหละคอยตามรังควานคนพวกนั้นอยู่ ซึ่งพ่อก็ เอาถ้าพูดตรงๆทุกวันนี้พ่อก็พยายามจะ เอาที่ดินนั้นกลับมาสู่ครอบครัวเรานะเพราะว่า พ่อรู้สึกว่า ลุงของลูกอะ รักที่ดินนี้มากๆ แต่เงาที่ลูกเจอเนี่ยพ่อก็บอกไม่ได้นะว่าเป็นลุงเขาหรือเปล่า หรือจะเป็นใครไม่รู้แต่ถ้าเป็นลุงลูกเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะก็ คิดซะว่านั่นแหละเขาเป็นเจ้าของที่ เขามาเฝ้าที่แล้วมาดูแลที่ที่แบบว่าใครมาลุกลานที่เขา เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับผม มันเป็นเรื่องที่ พูดยังไงดี มันจะดู happy ending ไหมมันก็ไม่เชิง happy ending นะแต่มันก็ดูแบบ อบอุ่นเนี่ยมันดูแบบ เออลุงเสียอะไรทุกอย่างพ่อเอากลับมาพ่อพาลุงมารักษามาอยู่ถึงจะตายแต่ก็แบบ พยายามหาทางที่จะแบบ หาที่ดินของลุงกลับคืนมา แล้วลุงก็ ถ้าพูดตรงๆก็คงจะมีความอาฆาตแค้นแต่แต่เป็นใครก็คงน่าจะอาฆาตแค้นแหละเจอไปขนาดนั้น ทั้งๆที่แบบว่า ไม่ได้ทำผิดอะไร โดนจับไปกระทืบโดนจับไปแบบไปขังที่ไหนสักที่ เจียนตาย แล้วก็ตายในที่สุด ซึ่งมันก็มันเป็นเรื่องโหดร้ายของจีนในสมัยก่อนเนี่ย ที่แบบว่าผมคิดว่าหลายๆคนที่แบบมีญาติหรืออะไรจากทางจีนน่าจะ เคยมีเรื่องราวพวกนี้แหละที่แบบว่าเอ้ย ที่ดินของแต่ละคนเนี่ย เคยแบบว่าโดน ทางผู้มีอำนาจเนี่ยมาแบบขอ มาอะไรพวกนี้น่าจะเยอะอยู่ นะครับสำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้ คุณผู้ฟัง มีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้บ้างก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมเพราะผมรู้สึกว่ามันก็ มันดูเป็น เรื่องราวที่แหวกแนวดีมันดูไม่น่ากลัวมากแต่มันก็ไม่ดูแปลกมากมันก็ไม่อบอุ่นมากมันดูกลางๆกลางๆกลางๆ จนรู้สึกว่าเอยมันก็ดูมีความน่าสนใจแล้วอย่างผมก็ไม่อยากแบบ เอาเรื่องซ้ำๆมาเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบบจะเบื่อกันซะก่อน ก็เลยลองเอาเรื่องใหม่ๆมาเล่าดู เรื่องแบบแปลกๆใหม่ๆ นะครับผม และสำหรับใครที่ชอบใน อี พี นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม เราอยากจะเดินหน้ากันต่อ สำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ